ก็คือสองปีที่ผ่านมาเราถ่ายละครอย่างเดียวเลย แล้วก็ถ่ายสองเรื่อง มีคุณหมีปาฏิหาริย์กับบุพเพร้อยร้าย ก็เลยทำให้ไม่ได้แบบมาเจอหน้าแฟนคลับมากมาย แต่พอเวลาที่เขามา on อ่ะก็ on ทีเดียวตู้ม ก็คือมีทั้งคุณหมี on on จบปุ๊บก็มีซีรีส์ทรีอาร์ทรีอาร์เสร็จปุ๊บก็มีเรื่องนี้เลยบุพเพร้อยร้ายครับ แล้วก็เดี๋ยวพอจบบุพเพร้อยร้ายปุ๊บเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยตี๋ก็จะมีเรื่องเรือนธาตุอีกครับ ซึ่งตอนนี้กำลังเริ่มถ่ายคิวแรก ๆอยู่ครับ
ก็คือเล่นเหมือนตับหวานไปเรื่อยๆเนอะ
ใช่เหมือนเล่นต่อเนื่องไปเรื่อยๆแต่ว่าเหมือนผลงานมันออกมาทีเดียวช่วงนี้อยากให้ทุกคนเห็นว่าเราเป็นนักแสดงจริง
จริงๆเราเรา
ๆ เพราะว่าด้วยความที่เป็นนักแสดงอ่ะต้องเล่นบทบาทไหนก็ได้ แล้วก็คู่กับใครก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องว่าเพศไหนหรือว่าบทบาทไหน ซึ่งตี๋ก็โชคดีเขาเรียกว่าโชคดีมากกว่าที่ได้รับโอกาสดีๆ ที่แต่ละงานของตี๋อ่ะเปลี่ยน character ตี๋เลยในทุกๆงาน คือบางคนอาจจะได้ character ซ้ำๆติดๆกัน สามสี่ เรื่องก็ยังเป็น character เดิมๆแต่ตี๋โชคดีมากๆที่
คนละทิศคนละทางเลยนะ
ใช่ที่ตั้งแต่ภาพยนตร์ส้มป่อยก็เป็นก็จะเป็นเด็กแซบเด็กบ้านนอกที่แบบดูกุ้ยกุ้ยดูกวนตีนดูแบบทุกสิ่งทุกอย่าง ดูแบบแว้นๆน่ะชาวบ้านเลย แล้วก็พอมาเปลี่ยน look ก็เป็นน้องสองเป็นน้อนเป็นเด็กน้อยน่ารักของลุงเกณฑ์อะไรครับ เป็นเด็กน้อย แล้วพอมาเป็นเรื่องต้นเนี่ยก็เป็นคนหยิ่งหยิ่งเชิดเชิดอ่าเป็นคนใจร้อนอารมณ์ร้อน แล้วก็เอ่อพูดน้อยต่อยหนักอ่าแต่เรื่องนี้ก็เป็นคนพูดมากอีกอ่าเรื่องบุพเพร้อยร้ายก็คนพูดมากกวนๆแบบเอ้ยเฮฮาสายปาร์ตี้ แล้วก็มุกเสี่ยวเป็นคนเสี่ยวกลายเป็นว่า character ที่ตี๋รับมาในแต่ละอันอ่ะแตกต่างโดยสิ้นเชิงก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันเหมือน challenge ความเป็นนักแสดงของเราเหมือนกันนะ รู้สึกว่าดีใจที่ที่เออได้ได้รับบทบาทในแต่ละอันไม่เหมือนกันเลย แล้วก็เราก็สามารถทำออกมาแล้วให้คนอื่น เชื่อได้ว่าเราเป็นตัวละครนั้นจริง ๆ แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีเรื่องต่อไปก็ตี๋ก็จะเล่นพีเรียดก็จะเป็นพีเอพีเรียดเรื่องแรกของตี๋อีก ก็การพูดการจาอะไรเงี้ยก็ต้องเป็นสำเนียงของคนสมัยก่อนอะไรเงี้ยก็ก็ลองดูว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าตี๋ก็พยายามทำออกมาให้ให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ
และแฮชแท็กในตีกำลังมาพี่ว่า
<laughs> ขอบคุณครับ
พี่ถามเลยว่าเป็นไงบ้างกลับมาร่วมงานกับพี่เต้เป็น
ขอบคุณครับ
ในรอบกี่ปีเออ
สิ่งนี้ที่รอคอยกี่ปีอ่ะ
ห้าปี
อืมแฟนๆรอ
เออ เคยคิดเคยคิดไหมว่ามันจะได้กลับมา
ครับ เคยคิดไหมเหรอ ยากมาก เคยเคยคิดเหมือนแฟนคลับว่า สักวันหนึ่งเราควรจะได้มีซีรีส์คู่กับพี่เขานะ เพราะว่าเอ่อซีรีส์เรื่องเราเกิดมาจากซีรีส์เรื่อง True Moon เนาะเดือนเกี้ยวเดือน แล้วก็เรายังไม่ทันได้เข้าคู่อะไรกันเลยอ่ะเราเป็นคู่สามแล้วเราก็ได้แค่แบบแปะมือกันมีซีนเดียวที่เราเข้าคู่กันแค่แปะมืออะไรเงี้ย
ก็ต้อง เออ
เราก็คิดว่าเราอยากจะเล่นซีนที่มันมากกว่านั้น <laughs> แล้วก็อยากจะมี moment ให้แบบแฟนๆได้ติดตามบ้างอะไรเงี้ยก็เลยคาดหวังว่าอยากจะมีซีรีส์เขาสักสักที
อันนี้ก็ได้
ก็กลายว่ารอยาวนานมาก ก็ต้องบอกเลยว่าต้องขอบคุณแบบทีวีทันเดอร์ที่กู้ซากเรือของเราขึ้นมา
เรือเราจมเหรอหรือว่ายังไงหรือว่าเรือเราติดลม
กู้ซากเรือ เพราะว่าเพราะว่า กู้ซากเรือจริงๆนะเพราะว่าจริงๆแล้วอะทีวีทันเดอร์เขาจะเลือกใครก็ได้เพราะว่าลิขสิทธิ์เป็นของเขาเขาจะเอาใครก็ได้อะไรเงี้ยแต่เขาให้โอกาสเราไป casting แล้วก็ไปดูว่าเราสามารถเป็น character ที่เขาจะปรับบทใหม่ได้ไหมเพราะว่าซีรีส์ที่เขาซื้อลิขสิทธิ์มาก็เป็นนิยายแบบนี้อยู่ละแต่เขาอยากจะปรับให้มันเข้มข้นขึ้นเปลี่ยน character ที่มันไม่ใช่แบบในนิยายแล้วก็มีความแตกต่าง ก็กลายเป็นว่าเขาก็มาดูว่าพี่เต้จะเป็นหมอได้ไหม ตี๋จะเป็นต้นที่ในเวอร์ชั่นแบบนี้ที่พี่ต้องการได้ไหมก็เอามา casting กันพอมา cast ก็ต้องบอกเลยว่าต้องขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ทางทีวีทันเดอร์ที่มองเห็นแล้วก็ให้โอกาสพวกเราทั้งหลายๆทีมจริงๆ ทั้งทีวีทันเดอร์แล้วก็ทีมของพี่มาเดี่ยวจริงๆมีผู้ใหญ่หลายฝ่ายที่ เคาะเคาะเราสองคนครับก็ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณที่ที่เห็นความสามารถของเราว่าเราพัฒนาได้เป็นนักแสดงที่เป็นนักแสดงจริงๆครับ
เพราะวันที่กลับมาเล่นด้วยกันได้คุยกับพี่เต้ไหมว่าในสุดความฝันที่เราไม่กล้าฝันแต่ฝันที่มันเป็นจริงแล้ว
ก็คุยครับคุยกับพี่เต้ก็ คุยกันว่า คือเรื่องนี้จะประสบความสำเร็จไม่สำเร็จจะดังไม่ดังมีกระแสไม่กระแสเราไม่ได้สนตรงนั้นเลยเราสนแค่ว่าตอนนี้เราได้ทำให้กับแฟนคลับเราแล้วเราได้ปลดล็อกหัวใจแฟนคลับเราแล้วแล้วเราก็มีของขวัญที่เป็นความลับความรักระหว่างเราสองคนเนี่ยให้กับแฟนคลับได้ได้ได้ชื่นชมจริงๆเพราะว่าที่ผ่านมาเราได้รับจากเขามาโดยตลอดเราได้รับความรักจากแฟนคลับที่แบบว่าคอยสนับสนุนเราคอยเชียร์เราแล้วก็ติดตามเราในทุกๆงาน ไปที่ยากลำบากอะไรเขาก็ไปหมดอะไรเงี้ยไม่ว่าจะทำอะไรเขาก็สนับสนุนน้องในทุกๆเรื่องแต่เรายังไม่เคยมีของขวัญยังไม่เคยมีอะไรตอบแทนเขาเลยเราคิดแบบเนี้ยกลายเป็นว่าเราอดทนแล้วก็วันหนึ่งเราได้มีโอกาสได้สร้างของขวัญความรักของเราเนี่ยได้มอบกับเขาก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสนั้นนะครับ
มันมี เอ็น ซี นะ
ครับ
มันมี เอ็น ซี นะ ที่ดูมาหลายตอนมันยังอยู่ในห้องพยาบาล
มีไหมเหรอ ต้องตามลุ้น ตามลุ้นเพราะว่าเพราะว่า แต่เขาไม่ให้ spoil
แกล้งพูดแกล้งพูดเหมือนไม่ที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้แกล้งพูดเหมือนแฟนคลับได้ยิน
<laughs> ก็จริงๆแล้วซีรีส์วายทุกเรื่องก็จะมีอ่าอ่าฉาก moment love scene อยู่แล้วครับแต่ว่าของเราอาจจะเป็น love scene ที่ไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่แต่ว่าคิดว่า น่ารัก น่ารักแน่นอนครับเพราะว่าตี๋เล่นดีรู้สึกว่าเออมันมันดูน่ารักครับ
ก็คือสำเร็จภารกิจแล้วเต้ตี๋คือตำนานที่ยังมีลมหายใจ
ใช่ โดยทีวีทันเดอร์กู้ซากเรือขึ้นมา
เออ
<laughs> ครับ แฟนๆก็ happy คือแค่นอกจากฉากแปะมือแล้วก็มี moment ด้วยกันก็ happy ละ
เออ
ขนาดขนาด อี พี สี่เนี่ยมีแค่น้องต้นมาหาพี่ตินเหมือนเหมือนในฝันเหมือนในมโนอะไรสักอย่างก็แค่ซีนเดียวก็กรี๊ดละเช่นเดียวกับฉากแปะมือ
แต่มันมีมากกว่านั้นใช่ไหม
จะก็จะเริ่มมาแล้วครับ อี พี หน้าเนี่ยก็ ต้นก็จะเริ่มมาแล้วก็จริงๆ part ของต้นเองจะอยู่ในช่วงหลังจะสลับกับพี่ตินคือพี่ตินเนี่ยเขาจะมีบทบาทในช่วง อี พี แรกๆเพราะเขาเป็นหมอเนาะแล้วเดี๋ยวในเรื่องเนี่ยจะเล่าในฝั่งของต้นน่ะในตอน อี พี หลังๆอ่าถ้าหลังจาก อี พี หก เจ็ด แปดก็ขึ้นไปก็จะต้นก็จะเริ่มมีบทบาทมากขึ้นครับใช่เดี๋ยวก็ลองคอยดูกันว่าเป็นอย่างไร